สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะพาไปแก้ทรงกระโปรงเนตรนารีกันนะคะ แก้เอว แก้สะโพก ลดความบานของชายกระโปรง วิธีทำทำแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะทำการเลาะขอบเอวออกก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ให้มาร์กรอยด้านที่เราจะเลาะซิปออกนะคะ เพื่อที่จะจำได้ว่าซิปอยู่ด้านไหนนะคะ จากนั้นก็ให้เลาะกระเป๋าออกไปเลยนะคะ มาร์กรอยด้านที่เราติดกระเป๋าไว้ด้วยนะคะ เวลาที่เราประกบเข้าเหมือนเดิมเนี่ย เราจะได้จำได้ว่ากระเป๋าอยู่ด้านไหนนะคะ เลาะออกไปเลยนะคะ ก่อนที่เราจะตกแต่งชิ้นงานนะคะ เราจะเย็บชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังประกบติดกันเหมือนเดิมก่อนนะคะ เราจะทำการเย็บตรงรอยพับเดิมของเขานะคะ หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตกแต่งตัวกระโปรงกันต่อนะคะ วัดจากริมผ้าลงไป ยี่สิบ เซนนะคะ เก็บเอวนะคะ ให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการ แล้วก็เก็บสะโพก เก็บความบานของชายกระโปรง ตีเส้นตามรอยที่เราวัดไว้นะคะ จากเอวไปถึงเส้นสะโพกนะคะ เก็บงานทั้งสองด้านให้มีขนาดเท่ากันค่ะ ตรงฝั่งด้านที่เขาติดกระเป๋านะคะ เราจะมาร์กตรงรอยที่เราจะเย็บย้ำนะคะ แล้วก็เว้นช่องว่างสำหรับล้วงกระเป๋าไว้ด้วยนะคะ ให้มาร์กตรงรอยเย็บเดิมนะคะ ส่วนด้านซิปก็เหมือนกันค่ะ ให้มาร์กตรงรอยเย็บเดิมของเขานะคะ จากนั้นก็เย็บลงมานะคะ แล้วก็ย้ำตรงรอยที่เรามาร์กเอาไว้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เย็บลงไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ ทำการเย็บอีกรอบหนึ่งนะคะ พอถึงตรงรอยมาร์กแล้วก็จะเย็บย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เย็บลงไปเลยเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเย็บอีกข้างหนึ่งนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านใส่ซิปนะคะ เย็บฝีเข็มหามลงมาเลยนะคะ พอถึงจุดที่เรามาร์กเอาไว้นะคะ ก็ให้เย็บย้ำอีกสักรอบนะคะ แล้วก็เย็บลงมาปกตินะคะ ก็ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตัดริมผ้านะคะ ให้เหลือประมาณสักสองเซนติเมตรนะคะ ได้แล้วนะคะ ได้แล้วเราก็จะทำไปโพ้งริมนะคะ หลังจากที่โพ้งริมเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำไปรีดแบตะเข็บนะคะ แล้วตรงช่วงที่เราจะล้วงกระเป๋านะคะ เราเอาไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งดึงออก ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเย็บกระเป๋าประกบเข้าเหมือนเดิมนะคะ กระเป๋าที่เราล้อตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ เขาเย็บมาแบบไหนเราก็จะเย็บเข้าเหมือนแบบนั้นนะคะ ประกบกระเป๋าลงบนตัวกระโปรงแล้วก็ทำการเย็บนะคะ ตามคลิปเลยนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเย็บไอ้ตัวชิ้นกระเป๋านะคะ อีกฝั่งติดกับตัวกระโปรงอีกด้านหนึ่งนะคะ เส้นที่สองที่เราจะทำการเย็บนะคะ ให้ฝีเข็มนะคะ ชิดกับริมเส้นด้ายตั้งแต่เราเย็บครั้งแรกให้มากที่สุดนะคะ เย็บเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะเลาะเส้นด้ายที่เราเลาะไว้ตั้งแต่ครั้งแรกออกนะคะ เส้นในริมสุดเลยนะคะ เลาะเส้นด้ายออกแล้วก็จะได้ตัวปากกระเป๋าประมาณนี้นะ จากนั้นก็จะเย็บตัวชิ้นกระเป๋านะคะ ติดกับตัวกระโปรงให้เรียบร้อยนะ หลังจากที่เราติดกระเป๋าติดกับตัวกระโปรงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาติดซิปเป็นขั้นตอนต่อไป ให้เรามาร์กตรงรอยด้านบนนะคะ เพื่อที่จะให้ฟันซิปเขาตรงกันนะคะ เลาะเส้นด้ายจากจุดที่มาร์กออกไปเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เตรียมซิปเพื่อที่จะทำการใส่ แล้วก็เปลี่ยนตีนผีให้เรียบร้อย หลังจากที่เราเปลี่ยนตีนผีเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มใส่ซิปกันเลยนะคะ วิธีเย็บก็ตามคลิปเลยนะคะ ปัดตัวลิ้นที่เขาเย็บติดมากับตัวซิปนะคะ ปัดไปอีกด้านหนึ่ง หลังจากนั้นก็ทำการเย็บปกตินะคะ ให้ริมผ้าด้านที่เราทำการเย็บเนี่ยชนกับริมผ้าอีกด้านหนึ่งนะคะ วิธีการเย็บก็ตามคลิปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บย้ำตรงปลายซิปอีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเข้าขอบเอวกัน ให้มาร์กตรงรอยด้านบนของฟันซิปนะคะ ให้มีความเสมอกันทั้งสองด้านนะคะ ให้ทำการเปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผีปกติก่อนนะคะ จากนั้นก็เราจะเย็บเข้าขอบเอวให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ เมื่อทำการเย็บขอบเอวเสร็จแล้วก็ทำการติดตะขอกระโปรง แล้วก็ทำการสอยชายให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการแก้ทรงกระโปรงเนตรนารีนะคะ เราจะเช็คสะโพกแล้วก็เช็คเอวว่าได้ขนาดตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่เข้าใจในขั้นตอนวิธีการทำในคลิปวิดีโอ เม้นตั้งคำถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ